สวัสดีครับผมอยู่ Paisarn Technic วันนี้ก็จะมานะครับรีวิวจอ Android ตัวนี้กับรถ Toyota Revo นะครับปี 17 นะครับเดิมลูกค้าเป็นวิวแบบเล่นแผ่นครับวันนี้มาเปลี่ยนเป็นจอ Android รุ่นขนาด 10 นิ้วครับแบรนด์ของกาเทียครับหน้ากากชิ้นนี้เปลี่ยนใหม่นะครับสวยงามมากนะครับลงตัวเป๊ะเลยครับเป็นจอ 10 นิ้วครับไม่ใหญ่ไม่เล็กไปครับกำลังสวยเลยครับเต็มตาเลยนะครับตัวนี้ครับลูกค้าวันนี้ลูกค้าเปลี่ยนกล้องมองหลังด้วยครับชัดมากนะครับ กล้องมองถอยหลังครับมองได้เต็มตาครับปลอดภัยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็รวมถึงครับระบบ control อะไรต่างๆครับของรถเนี่ยใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ control เร่งลดเสียงเปลี่ยนโหมดใช้งานได้ครบเหมือนเดิมเลยนะครับตัวนี้นะครับ EQ ปรับแต่งเสียงครับ10 ระดับที่ผมบอกครับแล้วก็ปรับแบบ auto ก็ได้ครับอยู่ที่เราชอบนะครับตัวนี้นะครับได้เลยนะครับ Google Map หรือว่าแผนที่ครับเล่นได้นะครับเพราะว่าลูกค้าก็อยากได้ด้วยครับแผนที่นำทางต่างๆวันนี้พิมพ์ไปนะครับว่าจะไป สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ1 ชั่วโมง 3 นาที77 กิโลอย่างเงี้ยครับก็พิมพ์ไปได้เลยครับเดี๋ยวมันก็เดินทางไปนะครับ เราโหลดแอปทีวีออนไลน์ให้ลูกค้าด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เล่นกันอย่างเต็มสนุกครับแล้วก็ไม่พลาดครับข่าวสารสำคัญหรือว่าละครนะครับที่เราชอบครับในช่วงหัวค่ำนะครับตรงนี้ นะครับ ละครหัวค่ำนะครับมีทุกช่องนะครับโหลดไปให้เพียบเลยครับนะครับช่องต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ โอ้โหนะครับชัดมากแล้วก็มาเร็วด้วยครับแล้วก็แน่นอนครับกับการที่เราจะเล่น YouTube ได้นะครับYouTube นะครับเราก็โหลดให้ลูกค้าด้วยครับ Netflix ก็โหลดไว้ให้เลยนะครับแล้วก็แบ่ง2หน้าจอได้นะครับ มาแล้วครับ YouTube นะครับประมาณสัก10 วินะครับ10 วิครับมาแล้วนะครับครบแล้วนะครับ แล้วก็รวมถึงครับกับ USB อีก2ช่องเล่นครับสำหรับการที่เราจะดูหนังฟังเพลง นี่ครับมีให้เล่นเลยครับดูหนังก็ได้ฟังเพลงก็ได้ครับ MP3 MP4 ได้หมดครับแล้วก็ YouTube ก็ชัดเจนมากแบ่ง2หน้าจอได้ครับแล้วก็กดแบ่งตรงนี้ได้เลยนะครับปึ๊บนะครับกดได้เลยนะครับแล้วก็แยก ครับระหว่างจะดูอะไรกับอะไรจะดู2อย่างเลยก็ได้นะครับทีวีกับไอ้นี่ก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลือกเลยนะครับเต็มที่เลยครับตรงนี้ครับแล้วท่านที่ใช้รถ Toyota Revo ครับรถแคปหรือรถ4ประตูครับปี 17 อยากจะเปลี่ยนจอทักทายมาคุยกับโยนได้ทุกวันครับที่ร้านไพศาลหนองแคสระบุรียินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ